สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะทำออนไลน์เนาะแต่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยการทำคอนเทนต์เป็นยังไงนะคะ วันนี้ครูแสงจะมาแนะนำนะคะว่าการทำคอนเทนต์นะ เราต้องทำภาพให้ดีทำคลิปให้สวย ตัดต่อวิดีโอให้เป็น แต่งภาพให้เป็นนะคะ แล้ววันนี้ครูแสงจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน ที่เขานิยมใช้กัน สำหรับใครที่บอกว่าอยากตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ครูแสงแนะนำเลยนะคะ จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้ CapCut นะคะอันนี้เนาะเป็น CapCut นะคะ ซึ่งในรายละเอียดส่วนลึกๆเนี่ยครูแสงก็ได้แนะนำแล้วก็สอนวิธีการใช้แอปไปหลายครั้งแล้วนะคะ ลองไปดูย้อนหลังกันดูเนาะแต่วันนี้จะมาแนะนำแอปที่คนทำออนไลน์จะต้องรู้นะคะแอป CapCut 1แล้วนะคะมีแอป CapCut แล้วเนาะต่อไปนะคะ KineMaster อันนี้ก็โอเคนะคะเนี่ยค่ะแอป KineMaster คือเขาจะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แนวนอนเนาะสำหรับใครที่จะทำ KineMaster นะคะ อันนี้ครูแสงทำไว้หลายคลิปมากแล้ว ตัดต่อวิดีโอได้แบบดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองมาใช้กันดูนะผ่านไป 2 แอปแล้วนะคะ ต่อมานะคะแอปที่ครูแสงจะแนะนำเนาะก็คือตัวนี้เลยค่ะ PicsArt หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้าไปแล้วเนาะ PicsArt เลยนะคะนี่เลยค่ะ นี่คือหน้าตาของ PicsArt เลยนะคะ 3 แอปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วที่ครูแสงใช้อีกอันนึงนะคะ ซึ่งมันโอเคแล้วก็ว้าวมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถทำได้ในแอปนี้แอปเดียวเลยคือแอป Studio เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะแอป Studio นะคะนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ ที่ครูแสงแนะนำวันนี้ก็จะมี 4 แอปพลิเคชันนะคะ ลองไปโหลดแอปกันดู แล้วก็ลองฝึกใช้ฝึกเล่นกันดูนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังที่ครูแสงได้สอนไปด้วยก็ได้นะคะว่าการใช้แอป CapCut เข้าไปยังไงเมนูอะไรทำอะไรได้บ้างนะคะแอป Studio ทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แอป PicsArt นะคะ ที่ครูแสงแนะนำไปเนี่ยเนาะคือคนที่ทำออนไลน์จะต้องรู้นะคะ ซึ่งเป็นแอปที่เขากำลังนิยมมาก แล้วก็ทำภาพสวยตกแต่งสวยนะคะ ลองเข้าไปดูในเพจของครูแสงก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูแสงจะส่งลิงก์เพจไว้ให้นะคะ Facebook เพจ TikTok นะคะ YouTube นะคะ เดี๋ยวครูแสงจะทิ้งไว้นะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปดูไปคอมเมนต์ไปทักทายไปเรียนรู้กันได้นะคะ สงสัยอยากสอบถามแอปพลิเคชันตัวไหนสอบถามมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ